เราพากันมาที่ชายหาดนี้นะคะ แห่งแรก ที่นี่เรียกว่า Anjuna Beach ค่ะ นี่ไม่ได้ถ่ายตอนโพเพลนะคะ ถ่ายย้อนแสงมันจะมืดแบบนี้แหละ หาดนี้นะคะ ไม่นิยมเล่นน้ำค่ะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยก้อนหิน มันเป็นที่ที่เหมาะสำหรับมานั่งชิล ตากอากาศ มาดูคลื่น คือเอาบรรยากาศเท่านั้น ไม่นิยมเล่นน้ำนะคะ แต่จะเล่นก็ได้ ระวังหินนิดนึง สำหรับใครที่อยากได้บรรยากาศชายทะเลนะคะ ก็มานั่งตามร้านริมหาดแบบนี้ได้เลย มีเก้าอี้ให้ด้วย เก้าอี้ชายหาดนะคะ แบบนี้ แต่ว่าว่างเปล่า เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มีนะคะ คนต่างชาติที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ข้างนอกไม่มีมา อุ๊ย มีสองสาวเล่นน้ำนะคะ
These are not good because they have a lot of stones.
ไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่ พอมาเที่ยวได้ แถมร้านขายของก็ไม่ค่อยมีด้วย หมายถึงร้านสตรีทฟู้ดนะคะ ไม่ค่อยมี ถ้าจะกินอะไรก็เข้าร้านแบบนี้อย่างเดียวเลยน้ำทะเลก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงความสวยหาดนี้คือธรรมดานะคะ อ่า มีฝรั่งมานั่งบ้าง ถ้าเห็นฝรั่งตอนนี้ก็คือเขาอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ ทำงานที่นี่ มีกิจการที่นี่ เห็นไหมคะ เต็มไปด้วยหิน มันมันไม่น่าเล่นอะอ่ะพ่อลูก ระวังหล่นเด้อ มีปูด้วย มีปูตัวเล็กๆไต่มาด้วยนะคะ มาชมบรรยากาศเฉยๆนะคะสำหรับหาดนี้เดี๋ยวพาไปที่อื่นค่ะ รับรองได้เล่นน้ำสะใจเลย พบกันคลิปหน้าค่ะ